คือคืนนั้นเนี่ย เราเล่นที่เวียงจันทร์ใช่ไหมครับเราจะเรานัดกันว่าเราจะออกเดินทางไปหลวง
ใช่ ตีห้าหกโมงจำไม่ได้
ตีห้า
แล้ว
อืม
แล้วผมลงไปที่รถอ้าวเฮ้ยโอ้โหพี่เป้มาเร็วเลยวันนี้
นอนใน
บอกเฮ้ย
รถเลย
เออบอกว่าอ้าวเฮ้ยเป้
ตกใจเลย
ผมมึงมาเร็วมากเลย
ฟิตฟิตฟิตมาก
เป้พี่เป้ก็บอกเอ้ยกูโดนโดนเขาแล้วโดนผีหลอก
<laughs> เอาจริงดิ
ใช่
อ่ะเล่าดิตัวจริง เออจริงป่ะพี่เป้เล่าดิ
ไม่ตอนแรกที่เข้าไปโรงแรมเนี้ย เราไปโรงแรมเนี้ยแล้วก็มีโบรกเกอร์คนหนึ่งชื่อเดชอ่ะ ปูวินเจมส์รู้สึกจะอยู่ชั้นอะไรชั้นสามมั้งใช่ป่ะ
อืม
คืออยู่รวมกันกับวง
ชั้นสามแต่เราอะ เออทั้งคนเลยแต่เราแม่งสึกมาโดดไปชั้นห้าคนเดียวมั้งรู้สึก
ไม่เพราะเพราะเพราะเดชเนี่ยเขาเขารักพี่เป้มากก็เลยจัดห้องพิเศษให้ห้องใหญ่
เออเออ
ขึ้นไปข้างบน
แล้วเชื่อไหมเชื่อไหมพอเปิดประตูเข้าไปอ่ะต่อเชื่อป่ะมีถุงยางแล้วก็มีเลือดแล้วก็มีพวกน้ำอสุจิอะ
ครับ เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
ประมาณเจ็ดแปดถุงจริงเปิดประตูเข้าไปโอ้โหเชี่ยอะไรเขาเนี่ย ผมก็มันนิ้วไปแตะไปแตะดูไอ้เหี้ยน้ำอสุจิ
อ๋อ
<laughs> โอ้โห
ก็ไปแตะไปแตะทำไมอะพี่เป้โอ้โห
โอ้ ไม่ไปแตะทำไมครับพี่เป้
เออ ไม่เอามาชิม
พูดเล่น
ไปแตะทำไมฮะ
อะไรเงี้ยนะโอ้โหก็เกินไปเกินมนุษย์แล้วโอ้โห
แล้วผมก็โทรว่าไอ้เดชมึงมาดูห้องกูดิไอ้เดชขึ้นมาตกใจก็โทรหาแม่
โอ้โห
เออ
บ้านเฮ้ยคุณเป้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะแบบ
อืม
ผมว่าน่าจะประมาณแบบเอาผู้หญิงมารุมโทรมกันแล้วมีเลือดด้วยมีอะไรเงี้ย
โอ้โหก็จินตนาการไปนะโอ้
แล้วแล้วแล้วไม่ใช่แล้วแม่บ้านก็บอกเดี๋ยวดูดูย้ายห้องได้ครับถัดจากนั้นไปอีกสองห้อง
ครับ
อืม
ก็ ก็ไม่ได้นอนห้องนั้น
อืม
คือแบบไฟเนี่ยแม่บังคับให้กูมานอนห้องนี้
<laughs> เออแล้วทำไม
ใช่ป่ะ อีกสองห้องถัดไปอ่ะ
ทำไมถึงไม่ลงไปดู อ๋อเออ
เออ แล้วพอไปนอนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่ทำงานปกติใช้ไปเล่นคอนเสิร์ตไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่เจี๊ยบ
อืม อืม
อ่า
อืม
เล่นเสร็จแล้วก็มานอนมานอนแล้วก็ พอจะขึ้นห้องเราก็นัดกันเฮ้ยเจอกันตีห้านะทุกคนนักดนตรีด้วยอะไรเงี้ย แล้วพี่รถตู้บอกว่าเดี๋ยวผมมารับตอนตีห้าครับอะไรเงี้ย
อืม
ก็นอนก็นอนกันไปแต่ผมมาขึ้นไปนอนเล่นประมาณตีสองอ่ะพี่เจี๊ยบเลิกอ่ะ
แล้ว
ใช่
อืม
ตีสองใช่ไหมผมก็แบบเอ้ยเชี่ยไม่นอนดีกว่าไม่อยากนอนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตื่นเช้าอะเดี๋ยวกลัวนอนแล้วแม่งงงเงีย
ใช่
ก็เปิดดูสารคดีผมยังจำได้เลยสารคดี ประธานาธิบดีฝรั่งอะที่ดำๆชื่ออะไรนะโอบามาใช่ไหม
อ่าใช่
เออมา
เออเขาไปไปไปเข้าไปในป่าครับแบบฟูอินฟูท่านหนึ่งอะโคตรดังเลยพาโอบามาเข้าลุยป่าไปหาปลากินไปอะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ยโคตรสนุกเลยอะ แล้วก็นั่งดูดูดูไปดูไปประมาณตีสามละตีสามละตีสามกว่า ก็นอนดูทีวีแล้วก็ปิดไฟหมดเลยมีไฟแค่จอทีวีทีวีจะอยู่ปลายเตียงเราใช่ป่ะ
อืม
และและซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำ
อืม
และห้องน้ำกับประตูทางเข้าอ่ะมันติดกัน
อืม
ห้องเล็กมากเลยห้องไม่ไม่ใหญ่มาก ก็นอนดูทีวีทีวี
อืม
สักพักมันมีเสียงปิดประตูเว้ยมันเปิดประตูเข้ามาแต่ไอ้ไอ้ประตูอ่ะผมจำได้ว่าผมโค้งโซ่ไว้
อืม
ไม่เปิดประตูเข้ามาเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เสียงเปิดประตูปึกแล้วก็ปิดประตู
ปิด พี่ พี่เป้ปิดไฟอยู่ป่ะ
แต่ตอนนั้นผมไม่เห็นเพราะว่ามันมีห้องน้ำบังอยู่เรานอนอยู่
อ๋อ อ๋อ
เราก็แบบเสียงอะไรวะ เสียงเปิดประตูเนี่ยผมเป็นคนที่หูเร็วมากเพราะว่าชอบฟังเพลงชอบฟังเครื่องเสียง high-end อะไรเงี้ยหูโคตรเร็วอ่ะแล้วก็มีเสียงแบบ เสียงเอาไม้ม็อบจุ่มกับน้ำอ่ะ
อุ้ย
จุ่มกับน้ำวืบวืบวืบ
จึบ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 
เออสักพักไอ้เหี้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ สักพักมึงแม่งมีผู้หญิงตัวเล็กๆ ก้าวผม แต่งชุดแม่เป็นแต่งชุดแบบโรงแรมอะพนักงานแบบทำความสะอาด
อุ้ย
อืม
เออ
แม่งถูถูพื้นเหี้ย
จริงเหรอ
เราก็แบบเฮ้ย เชื่อแล้ววะ แล้วเราก็เห็นเงา แล้วเราก็พยายามแบบจ้องหน้าขนลุกว่ะ พยายามจ้องหน้าผู้หญิงคนนี้ หน้าแม่งเป็นเงาอะ เหมือนไม่มีหน้าหน้าเป็นเงาเป็นเงาดำๆอะ
ให้ขนลุกว่าตอน
แต่รูปร่างเป็นคน
นี้
รูปร่างเป็นคนหมดเลยแล้วก็เดินเข้าไปฟื้อผ่านเราไปทีหนึ่ง เราก็ชิบหายทำไงวะเนี่ยเราตอนนั้นแบบเยี่ยวกูจะแตกอะแบบ ใจแม่งสั่นแบบเชื่ออะไรวะแล้วเขาก็ถูพื้นอีกรอบหนึ่งเดินไปอีกรอบหนึ่ง สักพักนึงไปอีกรอบหนึ่งแม่งอยู่ตรงตรงทีวีอะ
อ
แล้วเราเรานอนแบบนอนยืดขายืดขาใช่ป่ะ
ืม อืม
สักพักแม่งนั่งบนเตียงกูก็หดขา
<laughs>
แม่งนั่งแล้วมันก็ถือไม้ม็อบแบบกูก็แบบโอ้เชี่ย แม่งเหมือนอยู่แบบ มันเหมือนเวลาตรงนั้นแม่งเป็นชั่วโมงเลยแม่งแบบเชี่ยเมื่อไหร่มึงจะไปที่แบบ
เออ
แล้วสักพักหนึ่งเราก็หดขาเราก็นั่งเอาตัวนั่งยองๆอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
อืม
เออ
กูไปดีกว่ากูไม่ไหวแล้วแม่ง สั่นไปหมดแล้วและเราอะ เก็บกระเป๋ากับรองเท้าไว้แล้วเผื่อเราแบบไม่ได้ได้นอนเนี่ยเดี๋ยวรีบลงไปเลยถ้าตีห้าเราจะลงไป และแม่สึกอยู่ข้างหน้าผีอะไอ้กระเป๋ากับรองเท้ากูเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ก็ต้องรอแม่งไปก่อนใช่ป่ะ
ไม่หรอกกูก็แบบค่อยๆลงข้างเตียงอ่ะไอ้ข้างห้องน้ำอ่ะค่อยๆลงเตียงแล้วกูก็ค่อยๆแบบย่องไป แต่ไม่อยากดูหน้ามันหันหลังให้กับผีแล้วก็หยิบรองเท้าหยิบกระเป๋า
อืม
ตอนนั้นอ่ะในใจคิดอย่างเดียวมึงอย่าจับไหล่กูนะไอ้สัตว์ถ้ามึงจับไหล่กู
กูสอน
เอ้ยจริงถ้าจับไหล่กูกูช็อกกูหงายท้องไอ้เหี้ย
<laughs>
โถนึกว่าจะสวด
เพราะหลังกูแม่งแม่งคือผีไงเข้าใจป่ะ
เออ
แล้วไฟแม่งมีแค่ไฟทีวีปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บอะไรกูก็ไม่กล้าอ่านไปดูเว้ยมึงไม่อยากดูหน้าเลย
อืม อืม
ค่อยๆเอาเป๋ากระเป๋าดึงมาเอาเท้าดึงมาก็เปิดประตูประตูแม่งยังล็อกอยู่เลยอ่ะไอ้โซ่ยังคล้อง
อุ้ย โอ้ย
ไอ้ใส่เข้ามาได้ยังไง
โอ
เออเออ้
ย
ใช่ป่ะ
เออ
มึงเข้ามาได้ยังไง
เออ
ขนหัวลุกเลยว่ะ
กูเอาโซ่ กูเอาโซ่ออกเปิดประตูแล้วกูก็ลากรถ กูแบบไปแล้วนะอยู่คนเดียวนะ กูยังพูดกับเขาอีกไอ้เหี้ย
<laughs> เออโอ้โอ้
ไอ้สัสโอ้ใจกูแม่งสุดติ่ง
เออ โอ้โห
ใจได้ใจได้
แล้วก็ลงมาข้างล่างลงมาล็อบบี้ไอสัตว์
อืม
เออ
แม่งมีไฟแบบไฟดวงเล็กๆอะ สีแดงๆอะ
อืม
แล้วพนักงานแม่งนอนกูว่าหาพนักงานกูจะมันนอนตรงล็อบบี้คือแบบ
เออ
เออ
แม่งกลัว แล้วล็อบบี้แม่งโคตรน่ากลัวเลยแม่งมีไฟสีแดงๆหลอดหนึ่งแล้วกูหาพนัก
เออ เออ เออ
มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมแม่งนอนอยู่ใต้นะใต้เคาน์เตอร์อะ
อ่าอ่าพนักงาน
เออ
รู้สึกว่าจะเป็นคนแบบพม่าอะไรเงี้ย
เออ
แล้วกูโอ้โหแม่งโคตรน่ากลัวมันนอนได้ไงวะพอเออหันไปเห็นรถตู้พี่รถตู้มาจอด
เออ
กูก็เคาะรถตู้พี่พี่ อ้าวคุณเป้โอ้โหมาเร็วไม่ได้เร็วหรอกพี่ขอนอนในรถก่อนพี่
<laughs>
<laughs> แต่ไม่ได้เล่าให้เขาฟังว่าเราเจอผี
เออ เออเออ
แล้วก็มาเจอมีพี่เจี๊ยบมา
เออ